แค่ไถ Social Media ก็เกิดรายได้ได้ วันนี้เราอยู่กับพี่น้ำนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่น้ำกันว่าการไถ Social Media ที่เราทำประจำอยู่แล้วทุกวันเนี่ยสามารถเกิดรายได้ได้ยังไง ก่อนอื่นให้พี่น้ำแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
โอเค ก็สวัสดีนะคะ ชื่อน้ำค่ะ เป็นวิศวกรอยู่ปัจจุบันค่ะ แล้วก็ทำ Amway Creator ด้วย
จุดเริ่มต้นที่พี่น้ำเข้ามาทำ Amway Creator เนี่ยเพราะว่าอะไรคะพี่
จริงๆ ตอนแรกอะรู้จัก Amway อยู่แล้ว
อือหือ
เนาะแต่ว่ารู้จัก Amway ใน part ที่ไปเคาะประตูหน้าบ้าน แล้วก็ขายของ
อ่า
เพราะว่ามีคนเคยมาขายคุณแม่
ไป knock door เนาะอยากรู้ว่าพี่มีภาพติดลบกับ Amway มาก่อนไหม
เรียกว่าไม่ชอบเลยละกัน
ทำไมอ่ะเออเอิงก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบก่อนที่จะเข้ามาทำแอมเวย์คือ รู้สึก anti ไม่รู้ทำไมเออพี่
อืม อันเนี้ยไม่รู้ทำไม
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยมีเหตุผล
อ่าเป็นยังไงคะ
นิดนึงคือเราอะอย่างที่บอกเนาะว่าพอมีคนมาขายของแม่
อืม
คือตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคแบบโปรตีนชงๆอะไรก็ไม่รู้ว่าน่าจะช่วงประมาณมัธยมต้น
อ่า อือหือ
ทีเนี้ยพอเขามาขายอะเขาไม่ได้สอนวิธีกินด้วยซ้ำคือเหมือนเขามาขายมาแบบบอกว่าเออช่วยซื้อหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช้คำว่าช่วยซื้อด้วยอืม
ใช่ แล้วคุณแม่ก็เป็นคนแบบ ใจใหญ่นิดนึงก็แบบมีน้ำใจอะก็เลยแบบช่วยซื้อมา
อ่าใจใหญ่ อืม อ่าฮะ
แต่มันแม่ก็ไม่ได้ทานไงคะ
อือหือ
แบบตั้งไว้อย่างนั้นอะ
อืมค่ะ
แล้วก็เลยแบบเหมือนเราเห็นแล้วเราก็เลยถาม แล้วเขาก็เลยบอกเนี่ยเออช่วยป้าข้างบ้านซื้อมา
อืม อ่าอ่าฮะ
feel นี้ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยแบบ แล้วทำไมต้องช่วยในเมื่อเราไม่กินอะทำไมเราต้องช่วยด้วย
อืม อ่า
มันก็เลยติดลบว่าเออเขาแม่งมาบังคับแม่เรา
อ่าฮะ อืม
ซื้อหรือเปล่าเอออันเนี้ยคือแบบประเด็นหลักๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยมีภาพติดลบมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม แล้วทำไมพี่น้ำถึงสนใจเข้ามาทำ Amway Creator เหรอคะ
ได้เจอจากเพื่อนเราเนาะที่เขาทำ creator เพื่อนทำอีกแบบนึงเลยอะ
อือหือ เออคนละแบบ
เออเราก็เลยใช่เราก็เลย
คือเมื่อก่อนอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไปตื้อไปง้อใครหรือเปล่าใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราไม่ชอบแบบนั้น คือเราก็ไม่ชอบพูดกับคนอยู่แล้วอะ
อ่าฮะ อือหือ
รู้สึกว่า ธุรกิจเนี่ย ไม่ work
ไม่ work
พอเราเข้ามาทำเองเรามาเห็นเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยแอมเวย์มันเปลี่ยนไป
เออ
เราก็เลยลองมาศึกษาดูทำออนไลน์ได้เลยอยู่ที่ไหนก็ทำได้มีมือถือเนี่ยเครื่องเดียวอะ
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
ก็สามารถทำงานได้แล้ว เราก็เลยสนใจก็เลยกระโดดเข้ามาทำค่ะ
อือหือ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าโทรศัพท์อะติดตัวเรามากกว่ากระเป๋าเงินกระเป๋าตังค์อีกถูกไหม
อ่าจริงใช่ค่ะ
ในปัจจุบันเราถ่ายโซเชียลทุกวัน
อ่าใช่
วันนี้เราถ่ายไปเราก็เสียเงิน
อืม
ในทุกแพลตฟอร์มนะเราสามารถเสียเงินได้ทุกแพลตฟอร์ม
จริง จริงค่ะ
ถูกไหม พอเราเสียเงินปุ๊บอะแล้วเรารู้สึกว่าเออพอเรามองเห็นว่าเพื่อนเราสามารถสร้างรายได้จากการที่เราถ่ายโทรศัพท์หรือเล่นโซเชียลได้อะ
อืม เออ
มันก็เลยน่าสนใจที่เฮ้ยถ้าเราถ่ายโทรศัพท์
อืม
ให้เสียเงินได้แล้วอะเราก็น่าจะสร้างรายได้กับมันได้ด้วยแล้วก็ได้จริงๆ
เออ แล้วพอพี่เริ่มเข้ามาศึกษา Amway Creator เนี่ยตอนนี้กี่ปีแล้วคะ ที่ทำคู่กับวิศวกรมาด้วยใช่ไหม
จริงๆใช่ค่ะน่าจะประมาณ4-5
อ่า
ปีไหมน่าจะ feel นี้
4-5 ปีอ่า
แล้วก็พอตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็น Social Media แค่ทางเดียวอาจจะโพสต์แค่
อืม
รูปภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำเป็นแบบคอนเทนต์วิดีโอหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่แบบพอเนี่ยกระแส content creator มันมาคลิปสั้นมันมา
อืมอืมอืมค่ะ
เราก็เลยสนุกมากขึ้น
เออใช่ไหม
แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าแบบเนี้ยเราทำเราเอา
อืมอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ่าฮะ
รับงานฟรีแลนซ์อื่นๆที่เป็นงานแบบเกี่ยวกับ ตากล้องรับแบบว่าเกี่ยวกับการทำเขาเรียกอะไรใบโปรโมทต่างๆแบบพวกแบบโบชัวโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลายงานเลยอือหือ
ด้วยแล้วก็ทำ Amway Creator ไปด้วย
ค่ะ โอ้โหกี่งานเนี่ย
เพื่อเนี่ย <laughs> เรียกว่าเป็นงานที่เข้ามาเสริมแบบแทบจะเป็นรายได้หลัก
อืม
เลยก
อืม
็ ว่าได้น้องเอิง
อ่าโอเคจริงๆก็เหมือนเอิงเลยเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก็ตอนที่เริ่มทำแอมเวย์มาเนาะเอิงทำแอมเวย์มา3ปีนะคะก็คือก่อนหน้าเนี้ยเป็นแอมเวย์ปกติเนาะ
ค่ะ อืมใช่ใช่
เราเพิ่งมาปรับเป็น creator นะคะก็คือช่วงหนึ่งปีหลังเองปะ
ถ้าทำคลิปสั้นน่าจะเป็นช่วงประมาณ1 ปี
เออ อ่าช่วงหนึ่งปีหลังเนี่ยเอิงก็เริ่มทำคลิปสั้นนะคะแล้วก็เริ่มลาออกจากงานประจำหลังจากที่รายได้เริ่มแซงงานประจำแล้วก็คืออ่ะหลักแสนแล้วประมาณเนี้ยสำหรับใครที่เล่น
อืม
Social Media อยู่แล้วนะคะแล้วอยากมีรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะก็ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ
ใช่